สบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่เสือก็ได้มาแวะทักทายสบายดีทั้งน้องสุดใจเพิ่นก็ได้มาแวะถาม อาการของเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เพิ่นไปหาหมออยู่ที่ มุกดาหารเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็ได้กลับมามื้อนี้ก็ ทางบ่เสิร์ชก็สิได้มา เยี่ยมยามถามข่าวอาการของเพิ่นล่ะเนาะว่าเป็นแนวใดหลังจากที่มาแต่หาหมอแล้วเนาะ ไปพี่น้องก็ไป เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะ จ้าสบายดีน้องสุดใจ
โดย เจ้าสบายดี
สบายดี จ้าจ้า เป็นแนวใดไปหาหมอ
ไปหาหมอมาก็นอนพักผ่อน ค่อยมีแรงขึ้นแล้ว
โอ
อืม้ เราสึ
จ้า
<laughs>
สบายดี
โดยสบายดี <laughs> ตามอาการเพิ่น
จ้าจ้า โอ้
เพิ่นว่าไข้แน่ว่าซั่นเนาะ
โดย
อืม ก็ดีแล้วน้องไข้เนาะ
จ้าแม่นแหละ
<laughs>
ก็ดีใจนำเนาะที่มีอาการดีขึ้น
แม่นเฮาก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อใดบ่ไข้ก็ ท้อคือกันแล้วเนาะ
แม่นแหละ
ก็เมื่อย
<laughs>
<laughs> มามื้อนี้ได้ยินว่าไข้ก็ดีใจนำเนาะทางพ่อก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
เออ
เออ
มื้อนี้
ดีใจอยู่มัน
โดย
ก็มื้อนี้ก็คือว่า มันยิ้มแย้มเลยบ่คือแต่เก่า
โดย
โอ
อืม
้
เก่าเบิ่งคือ
<laughs>
<laughs>
นี่คือคล้ายๆแน่
เออ เพิ่นอยู่กับที่เพิ่นก็สังเกตอาการลูกเนาะ
ชื่นๆแน่
โดย
โอ้
ดีแล้วพอเอ้ย
บ่ชื่นเพิ่นได้นอนสองคืน
เนาะสองคืนก็ที่ว่าไข้สองสองคืน
อืมสองคืน
สามมื้อเนาะ
สาม
แม่น
โอ้ไปกินนี่นอนสองคืน
แม่นแม่นแม่น
สามมื้อ โอ
ไปวันที่แปด้เนาะกลับวันที่สิบ
อืม
อืม
แม่นแม่น กะวันที่สิบกะสีแรงๆมาส่งเพิ่นกะโอ้จนค่ำจนมืดว่าเสือได้มื้อน่ะ
อืม
กะบ่ได้ส่งฮอดที่แล้วเพราะว่าเพิ่นเอารถอีกนะรถไถออกไปรับ
ว่าสิบ่ได้มาแล้ว
โอ
เนาะพ่อเนาะ
้
โดย
<laughs>
กับเพิ่นเพิ่นนัดอีกบ่
น่ะ
อ่าเพิ่นนัดอีกวันที่เท่าไหร่ก็พอ
วันที่หนึ่งกับวันที่เจ็ด
วันที่หนึ่ง
อืมคือนัดเจ้าๆเลยเนาะ
โอ
อ่ะนัดนัดอย่างแน่น้องล่ะ
้
วันที่หนึ่งเพิ่นว่ามันนัดมันกวดเบาหวานวันที่เจ็ดนั่นน่ะกวดอันตา
อืม โอ
อื้ ม
กะเจ้าๆเลยเนาะ อืมก็คือว่าให้น้องนี่พักผ่อนก่อนบ่เพิ่นบอกว่านาง
บ่ เพิ่นมีแต่บอกเท่านี้
โอ้ก็คือทั้งมาคันเฮานอนไปกะอ่ายังบ่สามารถเฮ็ดหยังได้เนาะว่าซั่นซะ
อืม
เออ
มันไปก็มีแต่ว่านอน ปัวเบาหวานแล้วมันลงปกติเท่านั้นแหละ
โดย
อืม
เพิ่นได้นอนไป แต่ว่า
อืม สายตาเพิ่นทันได้นัด
บาดนี้เฮาก็บ่ทันได้ต่อบัตรแล้วก็บาดนี้ต่อบัตรบ่ทันบาดนี้ก็
มันโจ้เนาะพ่อเนาะ
บาดนี้ทั้ง เงินก็มันเบิดบาด
แม่นเพราะว่าทั้งมื้อนั้นก็
อื ม
อ่าสองคืนเบิดเท่าไหร่ก็พอ
คืนก็โยก นั่น ได้รวมแล้วมันก็เบิดหมื่นแล้วทั้งกินทั้งอยาก
โอ
อันนี้เงินหมื่นนึงเงินไปอันนั้น
้ สองสามมื้อสองคืนเนาะ
ทั้งอันนั้นเพิ่นก็เพิ่นขอคืนให้ค่ารถเพิ่นว่า
ก็เหลือหกพันปลายแม่นบ่เพิ่นว่า
ปกติมันก็เบิดแล้วเพิ่นว่าหมอ
แต่มื้อหนึ่งอะเนาะอื้
โอ
ม ก็ยังดีเนาะว่าเสิร์ชเนาะ
แม่นก็ยัง
คือว่า
หมออันนั้นแล้วเพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นขอเงินคืนให้เพิ่นว่าปกติมันก็เบิดได้ตื้มเพิ่นแล้วเพิ่น
โดย โดย
โอ
โดยโดย
ขอคืนให้ค่ารถค่าเรือเพิ่นก็ดีต้นเพิ่นว่า
้
แม่นเพิ่นก็สงสารอยู่ดอกเนาะ
สงสารเพิ่นเพิ่นก็หาว่าเฮามันบ่มี
อ่าเพิ่นก็เข้าใจอยู่ แม่นแม่น
มันก็ว่านั่น
<laughs> โดยบัดทีนี้ก็มีแต่ว่ารอเพิ่นนัดเนาะพ่อเนาะ
อืมก็รอนั่นแหละ
ก็คือค่าใช้จ่ายนี่ก็หลายพอสมควรไปไปมาๆก็บ่เสิร์ชเลย
ค่าใช้จ่ายก็หลาย
อืม
เนาะ
ไปกินนี่สองสามมื้อก็
ก็หลาย
เป็นหมื่นพุ่นละ
เป็นหมื่นพุ่นว่าเนาะ
อันนี้บ่รวมฮอดค่าใช้จ่ายเดินทางเนาะพ่อเนาะคือบ่รวมได
โอ
เห้มือน
แม่
มีแต่ค่าพักเช่าซื่อ
แม่นค่าพักเช้าค่าหมูเนาะพ่อเนาะ
บ่
ๆโอ
บ่รวม้ค่า
โดย <laughs> บัดนี้กับข้าวอะก็ก็ถือว่าแพงอยู่เนาะบ่ว่าบ้านเพิ่นบ้านตูแม่นบ่ล่ะ
กินยามันบ่
อืม
โอ้มันอยู่ในหันมันก็แพงที่บ้านเฮาก็ยังแพงคือกันบัดนี้
แม่นอยู่ไสก็แพง ค่าใช้จ่ายนี่ก็หลายพี่น้องเอ้ยมีแต่วันนี้ก็สมมุติว่าเนาะ ผ่าตัดผ่าหยังไปผ่าตัดแล้วเพิ่นก็ต้องนัดดุๆแม่นบ่
แม่
หรือจังเพิ่นว่าแนวใดสรุป
จังว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้นั่น
แต่อันนี้น่ะ
ยังบ่ฮู้
เพิ่น เพิ่นหาต้องบอกไปว่า ตอนนัดอันไปอันกวดอันเบาหวานกับตัวตานี่
เออโดยโดยยังบ่ฮู้เนาะ
อืม
แม่
บ่ฮู้เพิ่นบ่ทันได้บอกไปยาวไปวันอื่นเพิ่นมีแต่บอกส่ำนี้
อืม อืม โดย
วันที่หนึ่งนี่กวดเบาหวานเนาะ
แม่
แม่น
แล้ววันที่วันที่เจ็ดแล้วกวดตาอีกคืนอีกวันหนึ่ง
แม่
ถึงจะได้ลอกได้เนาะประมาณนี้แหละ
โอ้
วันที่เจ็ดแล้วไปแต่ว่าหมอตาสิมาแต่ว่าไปพบ
อืม
หมอตา
โดย
เพิ่นว่าหมอตาบ่อยู่เลย
โอ
หมอตาอ่าคือทางหมอเพิ่นแจ้ง
้
ตา
ว่าหมอตาไปราชการเนาะ
เออเพิ่นไปเวียกก็ไป
โดย
ต้องได้ไปตามนัดแหละเนาะน้องใจเนาะ
ไปตามนัดแหละ
ตามนั้น
ถ้าว่าฉุกเฉินเนาะในใบนัดก็
อืม
มันจะมีบอกอยู่เนาะให้เราเลื่อนหยังๆเนาะ
แม่นแหละ
แต่ว่ามีแต่พยายามน้องหล่ะเด้ออาพักหญ้าก็หากินอาพัก <laughs> มีหอดหญ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย <laughs> เอาให้น้องเพิ่นหัวเนาะบ่เฉิดเนาะเฮาเว้าไปก็ได้
แม่น อืม แม่น
ครับก็คือกันกับหน้าเนาะ
มื้อนี้ก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสแน่คือพ่อเพิ่นว่าแหละ ถอดแว่นให้งามแล้วนะแต่ว่าข่อยบ่ให้ถอดยัน
แม่น
ชื่น
มันเหลื่อมตา
เออ
หน้าชื่นตาบานแน่
แม่นก็บ่ว่าแต่ลูกเลยพอเนาะถ้าเห็นลูกอาการดีขึ้นก็
เออลูกหน้าชื่นตาบานพ่อก็สิหน้าชื่นตาบาน
โอ้ยิ้ม
คือกัน
อ๋อ
ออกก็ได้พอก็ได้
ลูกอาการดีขึ้นพอก็ดีใจนำเนาะ
เอาว่าง่ายๆว่าใน แม่น
โดย
โอ้
แบบ
มันก็
ที่อยู่ผ่านมาหลายๆปีนี่คือบ่มีความหวังอะนะว่าสิแม่นบ่พ่อ
โอ
บ่ได้มีความหวัง
้
แม่นแต่คือแบบนี้คือว่าอ่ามีความหวังแล้วเนาะ
ก็ นี่พ่อก็คือคือแน่คันแม่นว่าสมมุติว่าเพิ่นตัวก็สิว่า <laughs> ตัวนำเพิ่นนั่นแหละ
ตัวหยังน่ะ
ตัวว่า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 สิ
โอ้
เห็นหุ่งหรือบ่แล้วบ่เห็นหุ่งก็
สายตาสิดีนะ โอ
บ่จักอัน้นั้นก็สิ
แม่นแต่ว่า
ว่าตัวนำเพิ่นว่า
สิบ่ตัวแล้วเนาะเพิ่นตรวจสายตาแหละเพิ่นบ่ตัวดอก
แม่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่ตั๋วดอกเนาะ
นี่เพิ่นก็ว่าว่าสิเห็นหุ่งอยู่ว่า
<laughs>
เออเพิ่นว่าสิเห็นหุ่งเนาะ
แต่ว่าเฮาผู้บ่ทันได้
แม่น
อันนั้นก็สิว่า
บ่ทันได้ลอกบ่ทันได้ผ่ามันบ่
จักตัวจักเว้าอีหลีนะบ่ทันฮู้นั่น
อืม
โอ
แต่ว่าตามกรณีที่ผ่านมา
้
เว้าตามเพิ่นพาเว้า
กะทางบ่สื่อเพิ่นก็เคยเป็นแม่นบ่
แม่นบ่เสิร์ชก็เคยเป็นตาบ่เห็นหุ่งคือกัน
กะเพิ่น โดย
เป็นข้างซ้ายบ่เสิร์ชก็ก็ได้ผ่าตัดสองเทื่อพุ่นล่ะเนาะ
อืม แต่ก็ดีเนาะ
แม่นก็เห็นหุ่งปัจจุบันนี้ก็เห็นหุ่งแล้ว
อ่า อืมแต่แรกเพิ่นก็ว่าแนวใดสหายเจ้าว่าดีแมันบ่
แม่นแหละบ่เสิร์ชไปกวดดูเบื้องต้นเพิ่นก็ว่าผ่าตัดแล้วจะเห็นหุ่งไปซี้นะ
โอ้
ก็บ่เสิร์ชก็ผ่าตัดแล้วก็เป็นคือเพิ่นเว้าอีหลีพี่น้องเอ้ย
โดยอันนี้เพิ่นก็ยัง
ก็เห็นหุ่งอีหลีเนาะ
บ่เสือก็เห็นหุ่งอยู่ดีเนาะ
แม่น
อันนี้ก็คือสิเห็นหุ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นเว้าแล้วก็
อันนี้ก็ คือสิแม่นความเพิ่นอยู่เพิ่
แม่นเพิ่นบ่
แม่นแหละ
นเว้า
ตัวดอกเนาะบ่เสิร์ชเนาะเพราะว่าหลายคู่หลายคนถ้าตาบอดเพิ่นก็ยังว่าบอดหั้นนะ
แม่นเพิ่นบ่ตั๋วดอก แม่นเพราะว่าเป็นวิชาการของเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นรู้อยู่แล้ว
แม่นเพิ่นก็เรียนจนจบเนาะว่าซั่นซะ
แม่น <laughs>
<laughs> ทางพ่อเพิ่นบ่บ่บ่ค่อยฮู้พี่น้องเอ้ยก็
แม่น
<laughs> อ่าย้านแต่เพิ่นตัวเนาะ
แม่น
บ่ตัวกันดอกพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าพื้นว่าจักน้อยลางเทื่อไป
แม่น
ลางเทื่อบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังโอ้ว่าว่าสิเฮ็ดบ่ได้ย้านว่าตัวหมู่อยู่ในนี่แหละก็เว้าตามเพิ่น้เว้า
โอ
<laughs>
ก็บ่แม่นตัวเพิ่นเว้าว่าเห็นก็สิเห็น
<laughs> เออ
เพิ่
แม่น
อันอันนี้ก็
นเว้าว่าสิตัวให้สิเฮ็ดให้ก็ว่าเฮ็ดให้เนาะ
สมมุติว่าเนาะ แม่นสมมุติว่าเอาไปลอกมาแล้วอ่าถ้าเฮาบริบัติได้เนาะว่าเสิร์ชเนาะ
แม่นแม่น
ก็สิดีหั้นนะถ้าเฮาอ่ะไปถือค้อนฟืนค้อนไฟนี่มันก็บ่แน่เนาะว่าเสิร์ชเนาะ
แม่น
การลอกตานี่เป็นสิ่งที่ว่า
เออ มันก็
ระวังสุดๆเนาะ
เพิ่นเพิ่นจะบ่ให้ออกแดดแล้วก็เฮ็ด
ก็ทำนั้น
แม่น
เวียกหนักถูกควันไฟไปซี้นะเพิ่
แม่น
ก็ทำนั้นมันก็สิ
นจะบ่ให้ถูก
รักษาได้อยู่แต่ว่าบริบัติได้ว่า
แม่นก็ นั่นนั่นแหละ สำคัญเนาะ
ตอนที่เราผ่าตัดมาใหม่ๆซื่อๆดอก
แม่น
มันโดนแล้วก็
ระยะโดนมาว่าเสิร์ช
รักษาแบบบ่ให้ถูกแดดบ่ให้ถูกควันไฟนี่ประมาณเดือนหนึ่ง
โอ
มันก็สิ้เพราะ
หันเด
แบบตามตามบ่เสิร์ชน่ะนะว่าแต่ผ่าตัดมา
มันก็สิแบบเดียวกับเฮาโทรเฮาหยังเฮาไปปัวเพิ่นเว้าให้กะลำนั่นกะลำนี่ก็
แม่นแต่ทางน้องบ่ต้องคาร่ำอย่างมีแต่ว่าเฮาควบคุมเบาหวานเนาะ
มันสิประมาณนั้นแหละเนาะนี่
ควบคุมเบาหวานเอา
เอออันนี้ก็สิคลำแบบว่าบ่ให้ถูกแดดถูกนั่นเพิ่นคือเพิ่นเว้าหั่นล่ะ
แม่น โอ้ย
มันก็ต้องคลำ
เป็นได้น้องสุดใจ
อืม
ว่านั่นแหละ
ได้ยินบ่สืด
นี่แหละ
เล่าพี่ผ่านประสบการณ์มา
<laughs> แม่น
ดีใจบ่ล่ะ
โดย ดีใจ
อันนี้เนาะก็บ่ตัวดอกพี่น้องเอ้ย
แม่นก็ แม่นเพิ่นบ่ตั๋วดอกก็ เป็นคือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะเพิ่นว่าเห็นเราก็
แม่น
หลังจากผ่าแล้วก็เห็นคือเพิ่นเว้านั่นแหละเนาะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นต้อกระจกเนาะ
แม่นบ่เสิร์ชก็เป็นต้อกระจก
อืม
ผ่าตัดต้อกระจกเทื่อหนึ่งแล้วก็
โอ้
เทื่อที่สองก็ผ่าตัดเส้นเลือดฝอยในตาแตกนะสองเทื่อบ่เสิร์ชผ่าตัดก็
โอ้สองเทื่อพุ่นเนาะ
แม่น
เจ้าแห่งความเสี่ยงสูงแล้วเนาะบ่เสิร์ชเนาะ
แม่น
อืมแต่ทางน้องนี่คือที่เดียวว่าซั่นซะ
แม่นว่าทีเดียวเฮ็ดเลยถือว่า
แม่น
ก็ดีใจนำเนาะน้องสุดใจเนาะ
แม่นแม่นดีใจนำ
โดย
ยิ้มได้
<laughs> มีแต่รอคอยมื้อเพิ่นผ่าตัด
อืม แม่นแต่รอคอยหรือเจ้าบ่ต้องคิดอย่างไรอ่ะ
แม่น บ่ต้องคิดหยังหลาย
เฮาต้องสู้ในโลกมันเนาะ
แม่น
มันจะผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อนางเด้อ
เราต้องมั่นใจในตัวเรานำหั้นนะ
แม่นก็คือทางอ้ายทางหยังเพิ่นก็ยังมาให้กำลังใจเนาะ
แม่น แม่นแหละ
อืมสู้เบิด
แม่น
แม่น แบบ
ยังตัว
สู้
บ่ต้องบ่ต้อง
ยัง
แต่อย่า
ท้อ
ตัวเดียว
ถอย
หั้นนะแม่น
ยังตัวเดียว
<laughs> ท้อแต่อย่าถอย
ยังตัวเดียวแต่สิบ่สู้
แม่น
อันใด
ปานใดน่ะ
อันใดสิบ่สู้
ยัน ตรงว่ามันสิบ่สู้
โอ้ตัวงอบ่สู้คือคันคือว่าผ่าตัดนี่ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่ามาแล้วบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ
<laughs> เออ แม่น
อ่า แต่ว่าทั้งเรื่องการเดินถอกเดินทางกะอย่ามันหลายเทื่อหลายที่กะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นกะ คือว่าแล้วเนาะแบบมันสิตามแต่ผู้ใหญ่เพิ่นกะบ่ได้แม่นบ่ว่าซิ
แม่น
แต่เฮาก็ต้องมีกำลังทรัพย์ไว้นำเนาะคือทางพ่อเพิ่นหั้นนะ
แม่น
อันนี้เฮาก็บอกบ่ถึกเนาะน้องชุดใจ เพิ่นสิช่วยเฮาได้ส่ำใดในการผ่า
อืมแม่ก็ว่า
แม่น
ตานี่ก็คือแน่ๆก็
ก็ว่าจะ
เพิ่นออกให้พี่น้อง
กำลังใจก็ว่าสิอันนั้นนำแน่อยู่หามันสิพอได้
แม่น ถ้าเป็นไปได้เราก็ตุนนำเนาะชาวตาเนาะแม่น
ตุนน้ำเลยก็คือว่า
แม่น
อยากให้ลูกเฮาเศร้าแน่แมันบอกคือทางพ่อเนาะ
แม่น แม่นคือเพิ่นแด่เราแด่ว่าซี้นะ
แม่นก็ดีแล้วเพิ่นยังช่วยสู้เนาะบ่เสิร์ชเนาะ
แม่นแม่น
คือว่าน้องนี่ยังบุญหลายว่าซั่นซะ
แม่นแหละ
ก็ก็สมมุติว่าอ่าด้วยแรงซับพ่อนี่โอ้บ่หน่อยได้เนาะ
แม่น
<laughs> เฉพาะค่าอ่าผ่าตัดนี่ก็
สับพ่อมันสิ
ข้างละสองหมื่นแล้วบ่เสิร์ช
เอาข้างละสองหมื่นสี่หมื่น
เบิดอยู่ดอกวางสองแสน
แม่นสี่หมื่นบาทแหละ
แหละเนาะ แม่นไล่เป็นเงินกีบเราก็ห้วยหลายเติบได้
แม่น
มันบาทนี้ คันว่าสมมุติว่าแรงทรัพย์เนาะนี่มันก็ไปหันมานี่มันก็
โดย
เดี๋ยวหลายเติบด้วยเนาะ
ละโอกะอันนี้บอกบ่ถือแต่ถามว่าหลายบ่ต้องหลายพอ
นั่น นั่นแหละจังว่าก็ต้องหลายเติบได้เนาะอันดอก
แม่น โดย
เบิ่งคือน้อยอยู่มันหักเบิดคือน้อยคือ
เบิ่งคือหน่อยมันหลายเทื่อเด้
เออ
ไปหันน้อย
แม่นเราเรา
โดย
นัดนั่นน้อยนัดนี่
เอาออกทีละหน่อยอยู่เราเอาออก
แม่นแม่น
ออกคือละน้อย
แนวใดก็
ก็คือพอเห็นนั่นแหละ
<laughs> แนวใดก็สู้ไปนำกันเนาะพ่อเนาะ
<laughs> แน่ใดก็สู้เนาะพอเนาะ
จังว่าแล้วสู้ไปนะ
แม่น
โดยเพราะว่ายังหนุ่มยังน้อยทั้งน้องก็ได้คือพ่อก็
แม่นเพื่อ แม่นเพื่ออนาคตน้องชุดใจข้างหน้า
แม่น
ยังหนุ่มยังน้อยอยู่
ก็สิสู้มันก็สู้เพื่อลูกเพื่อตัวเองและ
<laughs> โอ้เนโดย
ก็ที่ว่าเพื่อตัวเองนั้นคันบ่เห็นหุ่งนี่มันบ่มีแต่พ่อนี่
แม่นแม่น
เฮ็ดหยังกับพ่อเฮ็ดหยังกับพ่อคันว่าเห็นหุ่งมานี่ว่าพอได้
หนึ่งเข่าเป่าไฟเนาะ
ไปหันไปนี่เองสมมุติว่าไป
แม่นแม่น
ทายเนาะว่าขออนุญาตนำไปทายไปหยังก็พอได้ไปตัวเองอันนี้สมมุติคันไปทายนี่
โดย ต้องจูงไป
พ่อบ่อยู่แล้วจักสิงมไปว่าใด
แม่นแม่นมันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะว่าสุดเนาะ
แม่นก็มีหลายปัญหา
คันแม่นว่า พอเห็นหุ่งได้นี่คันสมมุติว่าเบาหวานขึ้นแห้งสมมุติเฮาไปผากไว้อยู่โรงหมอพุ่นเฮา
แม่น
มากลางเวรตอนค่ำเฮาไปนอนนำก็ได้อยู่คันสมมุติในลาวนี่นะ
โอ้แม่นในลาวกะ
อืม
นี่ก็พ่อยังบ่ได้เคยไปนอนเนาะอยู่ลาวเนาะ
โอ้ยหลาย
หลายแหละ
ตอน
โอ
อื้ม
รุ่นนั้นก็เบิดเจ็ดล้านคนผากมาให้รุ่นนั้นืชาวรุ่นนั้นหลังจากชาว
อ ม
ชาว
สาวบุญนะ
ชาวบุญบรรณาพาไปนะ
โดย อื
โอ
ก็งวดหนึ่ง
ม
้
บาทงวดหนึ่งงวดที่สองอีกบาทก็ไป
โอ
ข่อยเบิดเจ็ดล้าน
้ บ้านเฮาก็หลายอยู่เนาะทางพ่อไปเนาะ
อืมก็
อืม อ่ะจังใดก็มีแต่ให้สู้เนาะพ่อเนาะ
เจ้า
เออ
<laughs> เนาะนางหลานเนาะ
<laughs>
โดย
อันนี้ยิ้มได้ได้เงินทางพ่อก็สิสู้เพิ่นว่าเนาะอ่า
เออ
จังว่าคัน
ซ้ำที่กำลังทรัพย์เฮามีเนาะพ่อเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่อยากซอยมาเรื่องการเดินถอกเดินทางก็ซอยเข้ามาได้เนาะบ่เสิร์ชเนาะ
แม่น
กับผู้เล็กผู้น้อยบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าคือเห็นนั่นแหละเนาะบ่เสิร์ชเนาะข้าวของมันก็แพงไปการอยู่การกินก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยกับการเดินถอกเดินทางโอ๊ยลายว่าซั่นซะ
เจ้า
มันคือหน่อยก็คือลายคือพอเพิ่นว่าหั่นแหละ
<laughs>
โอ้ยไปเทื่อน้อยหักมันหักหลายมันหลายเทื่อ
มันลายเองว่า
หลายเทื่อ
บ่แม่นสินัดหน่อยเทื่อได้นี่เนาะ
ญาติ บาดนี่ข้าม จ้ำตอกจ้ำตาข้าผู้จังอี้ลงไปมันหลายอย่างกินยาก
แม่น หลายอย่างพี่น้องเอ้ย โดย
ถ้าปิดปากปิดปากจัดไปก็ต้องได้เสียแล้ว
พอ พอเพิ่น พอพอเพิ่นเข้าใจแล้วบัดนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่เคยเดินทางข้ามฝั่งเด้
เออ เออ เออกิบไป
พอเพิ่นไปมาฮู้ได้ได้บัดนี้
อ่า
ทิ้งลิงทิ้งลิง
เลย
เออ
ตอนนี้เป็นจังได๋นอนโรงหมอพุ่นน่ะโรงพยาบาลเพิ่น บริการดี
บริการดี
เออเห็นบ่เนาะ
เออ
บริการดีอยู่
เจ้า
โดย
บริการนั่นเรื่องดีดีกว่าคลินิกลาวเวียดนั้นแน่นอน
อืม แน่นอนอยู่แล้วเนาะ
อื
ว่าแน่อยู่
มแม่น แม่น
อืมโอเคเนาะพ่อเนาะ
ฮอดฮอดโมงเพิ่นลุกมาแล้ว
แม่นแม่น
ยามกลางคืนก็บุบบับบุบบับบุบบับเป็นเป็นเป็นเวลาแล้ว
อืม แต่เสีย
โอ
เขาว่า
ที่ว่า
้
ห้องนอนเพิ่นแคบมันหลายเตียงรวมเนาะ
อืม
ก็มีแต่ญาตินั่นแหละเฝ้าได้ผู้หนึงเนาะพ่อเนาะ นอนหลายคนก็บ่
โดย
โอ้เพิ่นให้ญาตินอนเผาเพิ่นเนาะสตาเนาะ
ได้ แม่นแต่คันหลายคนจักสิไปนอนไสเนาะพ่อ
โดย
โอ
เนาะ
หลายคนมันก็อึด้อัดอยู่นะ
หนึ่งอีกอย่างคนไข้ก็ อ่า สิรำคาญแน่ว่าซั่นซะแม่น
คันคือคันคือคนไทยเขาบ้านเดียวกันเขาเมื่อนอนพุ่น
แม่น
แม่นเพิ่นก็มานอนบ้านเพิ่นก็เฝ้าได้ผู้หนึงแม่นบ่
เขา ผู้นึงเขาก็บ่ได้เข้าละคนผู้ลางคนก็บ่ได้เข้า
บ่ได้เฝ้าเลยบ่ อื
โอ้
ม
มีแต่ให้หมอดูแลเลยเนาะคน
เลย
เอ่อ
เจ็บเนาะ
เพราะว่าเพิ่น
ตอนตอนค่ำ
โอ
เพิ่น
แล้วเขาก็มื้อนะเอาเขา
้
เพิ่นเป็นคนไทย
น้ำกิน
โอ้เป็นคนไทย
ครับเขากับมัน
โดย
มันพอปะได้มันแบบว่าเห็นหุ่งเห็นอย่างอยู่พอปะได้เขาก็ปะ
แม่นแม่น มันคนละอะ คนละพยาธิเนาะว่าซั่นซะกับน้อง
นั่นเบาหวานคือกันแล้วอยู่ในบ่อนท้องผมก็นอนไม่แต่เบาหวานหมดหลาย
เออแต่ว่าเพิ่นยัง อืม
อื
เพิ่นแต่ว่าเพิ่น
ม
นะครับ
เนี่ยยังเห็นหุงว่าซั่นซะ
เออมันผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่านอนไป
อื ม โดยโดยอ่ะมื้อนี้ก็เฮากำลังเดินทางมา
ห้าหก
เป็นกำลังใจเพิ่นเนาะว่าซื่อเนาะ
เตียง
จะเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เลยมีแต่สู้ๆ
แม่นสู้ๆไปนำกันให้มันผ่านพ้นเนาะ
เลย ผ่านพ้น
แม่น
มีตาสว่างขึ้นมา
<laughs> แม่น
ก็โอ้ยเนาะบ่ซื่อเนาะทางเฮาก็ดีใจจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย
แม่น <laughs>
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ดีใจคือกันหั่นแหละเนาะรอรุ่นอยู่ <laughs> สู้เด้อนางเด้อ
เจ้า
เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้อ่ะหลายผู้หลายคนอยู่ดอกน้องบ่เสือเนาะ
เจ้า
เออเดี๋ยวอันสั้นเฮาก็สิได้เดินทางเมื่อมื้อนี้
เจ้าเจ้า
ฮู้อาการของน้องเพิ่นได้เด้เนาะว่าดีขึ้นเนาะ
เจ้า
เออ
เออ
<laughs> สู้เด้อล่ะเด้อพอเด้อ
โดย
เด้อโดยเอาสบายดีพ่อ
เออสบายด
เจ้า
สบายดีล่ะ
ี
เจ้าสบายดีเด้อ
โดยเจ้าสบาย
เออเออ
ขอบใจหลายๆ เจ้าการถามข่าวคราวน้องจุดใจเพิ่นก็ ก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าอาการที่เพิ่นไปหาหมอมาก็ถือว่าดีขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าดีขึ้นมื้อนี้เนาะ ถือว่าการทักทายการอบรมก็คือพวกเราก็ได้เป็นกำลังใจให้ ก็ฝากทาง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแด่เนาะ เพื่อให้ตาเพิ่นเห็นหุ่งหรือเห็นแจ้งขึ้นนั่นล่ะเนาะฉะนั้นบ่เสิร์ชก็จะอำลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ผู้ติดตามบ่เสิร์ชทุกทุกคนจงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นบ่าวเสิร์ชขอกล่าวคำว่าสบายดี